พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดรถจักรยานยนต์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตำรวจโทวินัยชัยชนะสงครามดาบตำรวจปรีชาโคตรเนนดาบตำรวจอานนท์แลเมะสิบตำรวจโทกิติภูมิมรกตและสิบตำรวจโทมุฮัมมัดมูซอดีที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดรถจักรยานยนต์บอมขณะเจ้าหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนสี่สี่หกเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ที่หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนสี่สิบสี่ เหตุเกิดบริเวณสะพานตันหยงตำบลมะนางยงอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ทั้งห้าคนรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเปิดงาน สามสิบ ปีศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานเปิดงานครบรอบ สามสิบ ปีวันก่อตั้งศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษภายใต้ชื่องานสืบสานรักษาต่อยอดศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และใต้ร่มพระบารมี สามสิบ ปีศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตลอด สามสิบ ปีได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริจนเกิดผลสำเร็จทั้งเรื่องดินน้ำป่าและอาชีพสามารถขยายผลสู่ประชาชนในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมสร้างประโยชน์สุขและความมั่นคงทางอาหารตามแนวชายแดนตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีความยั่งยืน การจัดงานในครั้งนี้ผู้ร่วมงานได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทั้งจะได้นำความรู้ไปปรับใช้ในพื้นที่การเกษตรของตนเองต่อไป โอกาสนี้องคมนตรีมอบต้นพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่และไม้ผลพันธุ์ดีที่กรมวิชาการเกษตรรับรองพันธุ์ให้แก่ผู้แทนเกษตรกรและชมนิทรรศการต่างๆของศูนย์ องคมนตรีประชุมจัดเตรียมงานประชุมวิชาการนานาชาติและงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธียกเสาเอกอาคารวิจัยผลิตภัณฑ์อาหารที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่เพื่อใช้ในการปฏิบัติการวิจัยทดสอบและทดลองพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากผลิตผลโครงการหลวง จากนั้นเป็นประธานในการประชุมจัดเตรียมงานสัมมนานานาชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในปีมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบและครบ ห้าสิบห้า ปีของมูลนิธิโครงการหลวงในหัวข้อจากการพัฒนาทางเลือกมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาทางเลือกเพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลกระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมศึกษาดูงานในพื้นที่ตัวอย่างตามแนวทางพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวง รวมทั้งติดตามการเตรียมงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่ภายใต้แนวคิด Hats on Hills ห่มเขาด้วยเงาไม้ใต้ร่มพระบารมี ห้าสิบห้า ปีโครงการหลวงจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ องคมนตรีเปิดหลักสูตรเสริมสร้างศักยภาพให้บุคลากรใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ วันนี้พลเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดโครงการสัมมนาผู้นำเชิงปฏิบัติการและเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรหลักสูตรจิตตปัญญาศึกษาให้คณะผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ที่ค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชและบรรยายหัวข้อความสำคัญที่ผู้นำต้องการเรียนรู้ด้านจินตปัญญาศึกษาซึ่งจัดขึ้นตามบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างมูลนิธิราชประชานุเคราะห์กับสถาบันศาสตร์แห่งความสุขและความสำเร็จ จี ที โอ Academy ในความร่วมมือด้านการพัฒนาพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้กับบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนในสังกัดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เพื่อให้เกิดความยั่งยืนและการขยายผลเป็นวงกว้างแก่ผู้อำนวยการและคณะผู้บริหารของโรงเรียนก่อนขยายผลไปยังครูบุคลากรและนักเรียนต่อไป ได้รับความร่วมมือจากกองทัพภาคที่สี่มุ่งหวังให้โรงเรียนในสังกัดมูลนิธิใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เป็นโรงเรียนต้นแบบในการขยายผลโครงการซึ่งจะติดตามผลเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความยั่งยืนต่อไป องคมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดป้ายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเชียงม่วนจังหวัดพะเยา วันนี้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีในฐานะกรรมการกองทุนการศึกษาเป็นประธานพิธีเปิดป้ายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเชียงม่วนอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา เทศบาลตำบลเชียงม่วนดำเนินการก่อสร้างสถานศึกษาในการพัฒนาเด็กวัย สามถึงห้า ขวบตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเพื่อเตรียมความพร้อมด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสติปัญญาคุณธรรมและจริยธรรมในการศึกษาในระดับต่อไป ได้รับบริจาคที่ดินจากนายวิทยานางปราณีเร่งเร็วและนายบุญธรรมนางจันจันล่ากองแก้วรวมสองไร่เศษ มีบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คนนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบ คน พร้อมกันนี้องคมนตรีได้มอบถุงพระราชทานสำหรับเด็กของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาในอำเภอเชียงม่วนและนายกเทศมนตรีตำบลเชียงม่วนเพื่อนำไปมอบให้กับราษฎรในพื้นที่ และเยี่ยมชมการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วย กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ติดตามโครงการกำลังใจในพระดำริในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ไปติดตามโครงการกำลังใจในพระดำริณเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีได้นำข้อกำหนดกรุงเทพมาปรับใช้จริงในการให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ผู้ต้องขังหญิงการดูแลสุขภาพจัดการศึกษาปรับพฤติกรรมและการฝึกอาชีพ โอกาสนี้มอบประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบการที่ให้โอกาสแก่ผู้ก้าวพลาดทำงานมีรายได้หลังพ้นโทษ พร้อมทั้งเยี่ยมชมการสาธิตการฝึกวิชาชีพให้มีงานทำหลังพ้นโทษอาทิอาหารคาวหวานเบเกอรี่และขนมไทยการชงกาแฟสดและเครื่องดื่มเสริมสวยนวดแผนไทยงานทอผ้าตัดเย็บและสิ่งประดิษฐ์และเมคราเม่ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และขึ้นทะเบียนโอท็อป การพัฒนาผ้าขาวม้าทอผสมเส้นไหมได้รับการรับรองมาตรฐานตราเครื่องหมายนกยูงเขียว ตอนบ่ายไปมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีรับฟังการดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการกำลังใจในพระดำริของหน่วยงานต่างๆเช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีจัดทำหนังสือพัฒนาทักษะผู้ประกอบการและการเริ่มต้นธุรกิจอาทิแผนการเงินสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจและการใช้ เอ ไอ สร้างคอนเทนต์การตลาด วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีจัดอบรมวิชาชีพการบริการและเครื่องดื่ม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเพิ่มหลักสูตรการจัดดอกไม้การผูกผ้าในงานพิธีนวดแผนไทยการทำเบเกอรี่ขั้นสูงและการผสมเครื่องดื่ม จากนั้นไปเยี่ยมนางสาวจันทราศรีสมวงศ์คนต้นแบบซึ่งภายหลังพ้นโทษได้มอบเงินสงเคราะห์ค่าพาหนะกลับภูมิลำเนาและมอบเงินทุนประกอบอาชีพจากกองทุนกำลังใจในพระดำริโดยนำความรู้ที่ได้มาเปิดร้านขายเครื่องดื่มน้ำชงและการดูดวงไพ่ยิปซีที่บ้านในอำเภอพนมทวน คณะบุคคลลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพรรณนามัยแข็งแรงเช่น นายกสมาคมชาวอีสานและคณะด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีพระปณิธานแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อแบ่งเบาพระราชภาระในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างทันท่วงที ขอเชิญร่วมแบ่งปันและฟื้นฟูผู้ประสบอุบัติภัยพร้อมกับมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยการบริจาคสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติธนาคารกรุงเทพและธนาคารไทยพาณิชย์รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้สองเท่ารายละเอียดเพิ่มเติมโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า แปด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์เก้า จบข่าวในพระราชสำนัก